เขินเขิน
อะอย่างหมาเห่านี่รู้ไหมว่ามันแปลว่าอะไรจูดี้ลองแปลลองเห่าให้ฟังหน่อย
เฮ้ยได้หรอ กูมาขายสวยมึงดูกูต้องแต่งตัวมึงดูกูเตรียมตัวมาถ้าวันนี้พี่นิว ชยภัคบอกชอบหมาใช่ไหมมันเป็นสิ่งที่ประเสริฐมากเพราะว่าฉันตั้งชื่อฉันเป็นชื่อหมาจูดี้บ้งบ้ง
นี่คำใหม่ภูเก็ตระเบิดเอาไปใช้โซฮอปเหยิน
ฝนเจนหล่อน baby boomer ไม่ทันหรอก
กูยังใช้น้ำอยู่เลย
มันต้องอย่างนี้อยู่นี่
ก็คือกระเทย กระเทยจริง
ก็เลยเลี้ยงมา
เป็นไร เป็นไรอย่างที่บอก
มันไม่เหมือนเลยเหรอไม่เป็นเลยเหรอ
มันไม่เดียวคิ้วอ่ะ
ไม่เป็นเด็กสยามเลยเหรอเพราะว่าวันนี้นะคะอยู่รายการก็มาได้ซอสตอนนี้อยู่ที่ Big Dog Cafe นะครับมีน้องหมาตัวใหญ่ๆเต็มเลยอย่างเงี้ย
จูดี้ไม่เหมือนเดิมเลยทำตัวเล็กตัวน้อยมากเลยอ่ะ
เขินมากเขาสั่งเล็บมาเนี่ยจากจีนอ่ะ15 วันอ่ะตั้งแต่รู้วันมาเจอเขาอ่ะแล้วนอนไม่หลับตื่นเต้นมากชอบมากเป็นผู้ชายที่ดังที่สุดในประเทศไทยตอนนี้ค่ะน้องนิว ชยภัค
สวัสดีครับสวัสดีพี่จูดี้ครับ
เขินเขิน ตั้งใจเหมือน
อุ้ยนี่พี่จำอะไรผมเลยเหรอ
ใช่ครับน้องนิวครับแนะนำตัวหน่อยเร็ว
ก็สวัสดีครับนิว ชยภัคครับเป็นนักแสดงจากซีรีส์เรื่องเจลบอยสถานะกักใจฮะ
มันทำให้คนแบบเราอะกลับมาดูซีรีส์ต้องมาติดซีรีส์อีกอะเพราะเขาเลยเพราะโฟร์มดเลยพี่นิวเป็นคนเลือกที่เลยป่ะ
ก็จริงๆก็เหมือนพี่ทีมงานเขาโทรมาบอกว่าชอบสัตว์อะไรผมก็บอกว่าชอบหมาอะไรเงี้ยแล้วก็ชอบหมาชอบแมวอยากเลี้ยงสัตว์มาก
ก็เลย request เป็นว่าต้องเป็นสถานที่ที่มีสัตว์เยอะๆเลยซึ่งสมใจเลยวันนี้อยู่ที่
ใช่
Big Dog Cafe แต่สำคัญที่สุดเนี่ยชอบมานานยังหมาแมวเนี่ย
ชอบตั้งแต่เด็กคุณพ่อแบบว่าเขาแพ้ขนเขาไม่ชอบให้เลี้ยงอะไรเงี้ยก็คือไม่ได้เคยได้เลี้ยง
แต่จริงๆแล้วนะแยกมาอยู่คอนโดแล้วเลี้ยงคอนโดได้อยู่เนาะ
ไม่มีตังค์ไม่มีตังค์อะดิสนใจแบบว่า
มันจะไม่ยากเลย
ให้คอนโดหรือให้หมาผมไหมล่ะวันนี้เนี่ย
เดี๋ยวพาไปดูหมาก่อนแล้วเดี๋ยวมาคุยกันเรื่องคอนโดเรื่องเลี้ยงหมาในคอนโดมีความรู้มากแล้วก็เรียนทางนี้จบด้านนี้โดยตรงเลย
ได้ ได้ จบอะไรมา
จบทางด้าน การโรงแรม ไปเขินนะไม่เขินจริงๆเขินมากใช่ไปพาไปดูหมา
ก่อนมากอ่ะ
โอเคได้เลยซึ่งจริงๆที่นี่มันเป็นคาเฟ่ด้วยเนอะพี่จูดี้ใช่ปะ
ก่อน ใช่ครับเป็นคาเฟ่ครับแล้วก็เขาจะปล่อยน้องหมาออกมาเป็นรอบๆครับค่าเข้า250ไหม250แต่วันนี้พิเศษสุดเลยนะเขาทำโซนแมวเข้ามาใหม่เพื่อรายการเราเลย
หรอ
เปิดนี้วันแรกเพื่อน้องนิวคนแรกเลยไปเข้ามาในนี้
โอเค ขอบคุณครับ สวัสดีครับสวัสดีครับขอจับมือหน่อยโอเคเก่งมาก
ถ้ามีโอกาสเลี้ยงหมาได้จริงๆอย่างเงี้ยอยากเลี้ยงยี่ห้ออะไร
ยี่ห้อคือผมมาชอบแบบชิบะขนสั้นๆมากกว่าอย่างเงี้ย
พันไหนพันไหน ตัวละ 80,000 ถึง 150,000ใส่เรือมา
ผมว่าผมอยากสุดคือ adopt นะ
อะน้องคืออะไรอ่ะ
ไปรับเลี้ยง
เหมือนเด็กกำพร้า
อ๋อเป็นหมาที่แบบว่าจรจัดแล้วก็เอามาเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ย
เป็นแบบ adopt อะไรอย่างเงี้ย ใช่หรือว่าแบบว่าเวลาเจ้าของเขาไม่เอาแล้วอะไรสงสาร
โอ้ยน่ารัก เป็นผู้ชายในฝันทั้งในตัวจริงแล้วก็ในจอ
มัน
อะอย่างหมาเห่านี่รู้ไหมว่ามันแปลว่าอะไรจูดี้ลองแปลลองเห่าให้ฟังหน่อย
เฮ้ยได้หรอกูมาขายสวยมึงดูกูต้องแต่งตัวมึงดูกูเตรียมตัวมาสมมุติว่าหมาเห่าแบบบ้องบ้อง บ้องบ้อง
สวัสดีสวัสดี
เอ้ยถ้าหมาร้อง
หิวข้าวหิวข้าวหิวข้าวนี่
อีกแบบมามันมีอีกบุ๊บุ๊บุ๊
หมายถึงตัวนู้นหรือเปล่าตัวไหนเนี่ยพี่
คนรับหมดเลยอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวพี่มันหมาเหรอ
ไม่เหมือนไม่เหมือนไม่เหมือนโอเค
ถ้าร้องอย่างเงี้ยทำไงถ้าหอนอย่างเงี้ยทำไง
อาจจะบอกว่าอยากมีแฟนอยากมีแฟนอะไรอย่างเงี้ย
จริงหาคู่จริงเฮ้ยใหญ่มากว้าย
หาคู่ อุ้ยอันเดียว
เอ้ยมาแล้วดูนะพี่นิวก่อนตรงพี่นิวก่อนเลยใหญ่ๆอย่างงี้ไหวไหมนิวหมายว่า
โอ้โห โอเค
ไซส์ใหญ่อย่างเงี้ย
โอ้
ถ้าไปเลี้ยงที่บ้านมันก็ต้องมีพื้นที่ให้น้องอะไรอย่างเงี้ยถูกไหม
ใช่ต้องมีพื้นที่ให้น้อง
น้องจะค่อยๆกิน
โอเค เท็กซัส
หนูเล็ก ขอ
LA บอสตันโอ้น้องนิวน้องนิว
โอเคโอเคหนู เก่งมาก
เคยดูซีรีส์ของพี่นิวไหมลูกตามผลงานพี่นิวไหม อ้าวถ้าเต้นท่าพี่นิวได้ให้กินทั้งซองทั้งซองเลย
เปียก เปียก โอเคได้แต่นี่แลบลิ้นมาแล้วนะเดี๋ยวลูกแป๊บนึงนะพี่เท็กซัสก่อนเท็กซัสเก่งมาก
แล้วก็สมใจอยากไหมนิว
โอเคสมใจอยากมาก โอ้ยหนูจะงับมือพี่ลูก
มานี่มามาทำโชว์ให้
ยังไงกล้องอยู่ไหนเราเต็มไปด้วยน้ำลายหมาไม่เป็นไรครับโอเค
สูงไหมไหมสูงไหมไหม เธอข้างหลังกล้องระวังนะคะ
โอ้ยเท็กซัส
ว้าว
อุ้ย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  เก่งมาก
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
เฮ้ยสนุกอ่ะ เอ้
เย้
ยเท็กซัสลูกพี่ต้องใช้หน้าทำงานนะ
ลองหน้านะครับ
พี่ต้องใช้หน้าทำงานแล้วลูก เฮ้
เฮ้ย
ยสองวง
แนะนำเอาประชิดกันนิดนึง
สองวงไม่ได้เขาเรียนมาเท่านี้
ได้ได้ค่ะแต่แค่ว่าพี่ต้องยืนใกล้กัน
มาโลกมาโลก
ไป
เฮ้ย
กุดเจ้าเก่งมาก
อุ้ยเก่งว่ะ อุ้ย Amazing อ่ะเก่งมากพี่เท็กซัส
เก่งมากไม่ใช่เท็กซัสคนเดียวที่ทำได้จูดี้ก็ทำได้
เอามา
ถ้าวันนี้พี่นิวเชพักบอกชอบหมาใช่ไหมมันเป็นสิ่งที่ประเสริฐมากเพราะว่าฉันตั้งชื่อฉันเป็นชื่อหมาจูดี้เล็กไปป่ะ น่ารักอ่ะ
เป็นสายพันธุ์นิวฟอนแลนด์ไม่ตกใจเสียงเห่าแน่นอน
น้องแพนด้า ไม่ตกใจครับ
ไม่ครับ
เพราะเสียงเห่าค่อนข้างก้องเขาจะถือเป็นสุนัขกู้ภัยทางน้ำเวลาเขาช่วยได้แต่เขาพาขึ้นไม่ได้เขาจะเห่าให้
เหมือน แบบเสือเหมือนแบบ คนมาช่วย
ใช่คนมาช่วยอีกทีหนึ่งเอาไหม เอาใช่ไหม กินไหม ให้มือพี่เขาก่อน
โอเค
น่ารักมาก น่ารักมากโครงกระดูกแบบแข็งพี่นิวลองกลัวไหม
ได้นะคะ หรอ
เอาไหมโอเคอ่ะขอมือเก่งมากอุ้ย
เด็กชายบอกว่าขอได้ค่ะ
อ่ะเก่งมากโอเคมา โอเค
โอเค
เก่งมากหูกระโหลกใหญ่มากเลยอ่ะ
เล่นหมากันไปมาพอสมควรละ
พอสมควรแล้ว
การ์ตูนนี่ดูป่ะการ์ตูนพวกเกี่ยวกับหมาหมาสายพันธุ์นี้สายพันธุ์อะไร
ก็ไม่เคยแพ้ใครถ้าเป็นคงเป็นเกมอะไรอย่างเงี้ย
พร้อมนะสายพันธุ์นี้เป็นสายพันธุ์อะไรคะ
Golden Retriever
ไม่ใช่
ลาบราดอร์
ไม่ใช่
ก็ไม่เคยแพ้ใครถ้าเป็นคงเป็นเกมอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่มา
เออ
ไปให้เวลาเรากินเหล้าเราต้องเรียก
ลีนซี่
ไม่ใช่อีกอันนึง
ลำ
แชมเปญสเปรย์บาคาร์ดี้จิน
ค็อกเทล
มีคำว่าคอกคอกอะไร
คอกกี้
มิกกี้มิกกี้
โคโก้ คอกเลยวะ
Cockpit American Cockpit
เฮ้ยแบบทำไมเธอแบบให้เรารอละ
คอกเกอร์
คอกเกอร์อะไร
เอาคอปเตอร์ได้แล้วคอปเตอร์ได้แล้ว
Cocker Driver ไม่รู้
คอกเกอร์อะไรวะ
คอกเกอร์ Spanish เอาไป
อ๋อคอกเกอร์
Cocker
ต่อ
แบบนี้
Spaniel ยากมาก
อันนี้อะไร
เฮ้ยมันหมาไส้กรอกนี่ใช่ป่ะ
เออ
ฉันรู้
เป็น
Golden French Bulldog American Shepherd
ไม่ใช่เวลาแบบทำผมอยากหยิกเราต้องไปทำเรียกว่าอะไร
หย่อย
Talon Curve ดั
เฮ้ย
ดทุน
อย่าชนเฮ้ย
1-1
ต่อไป
French Bulldog
ไม่ใช่เลือดภาษาเลือด
เจมันไม่
Blood Labrador Bloody Valentine
บัตรอะไรวะบัตรบอล
สมมติบอกว่าทักทาย
บัตรไฮ
ไม่หาย
เฮโร่เหรอ
ไม่เฮลโลเป็นอย่างไรบ้าง
Bloodhound
ปวดห้าตรงไหน อะไรหมาแบบดังมากเป็นต้นถั่วชื่ออะไร
เธอดูการ์ตูนที่ไม่ได้ดูอะแจ็
แจ็
แจ็ค
คอะไร
คสไปเดอร์
แจ็คแบบเสื้อแบบโอ๊ยปิ้วมากเลยอ่ะ
แจ็ครัดอะไรก็ไม่รู้
แจ็คลัสเซล
แจ็ค
ใครพูดใครกระซิบ
ไม่รู้ไม่มีผมมั่ว
อันนี้รู้เลย
อะไร
ลาบราดอร์
ไม่ใช่
ไอพิทบู
พิทบู
ไม่ใช่
บูด็อก
กู
อันนี้อาร์เซเชียน
ไม่ใช่
ดัมเมเชียน
ในคูเอล่า
ดาเมเชียนอยากเลี้ยงหมาจริง
โอเคโอเค
สุดท้ายอะ
สุดท้าย
มันอยู่ในคนบ้าง
เราเรียนแล้วเราต้องได้อะไรเกรดอะไร
เกรด
เกรด
4
คนนี้มันอินรก
เฮล
ชั่วแบบ
ฝน เกรดเดม
เกรดเดน
เกรดเลย
เกรดเดน
เดนนรกเดนคนก็เกรดฝนไงเดนนรกเหมือนกันปะกูอยากถามคำนึงนะมันไม่เอาบางแก้วอะไรอย่างเงี้ยมาหลังอานมาอะไรอย่างเงี้ย
เดนเหรอ โอเค ใช่เนี่ยป่านนี้จบไปแล้ว
ว้าวพี่ดิวให้คะแนนว่าชอบอันไหนมากกว่าถ้าจะเลือกเลี้ย
เลือกเลี้ยง
งอะลูกอยากเลี้ยงหมาหรือแมวมากกว่า
นิสัยส่วนตัวผมว่าผมเข้ากับแมวมากกว่าเพราะหมามันเหมือนต้องการเวลาจากเรามากๆเลยอ่ะใช่ก็จะแบบเหนื่อยผมถูกโฉลกตัวนี้มากเลยอ่ะ
ไอเนจีตลอดเวลา โอ้ยนางชอบเหงาเหงา
โอ้โห
โอ้ยตายแล้วนางอ้อนนะอ้อนพี่นิว
โอ้โห
ดูซีรีส์หรือเปล่าลูกวันเสาร์นะลูก
โอ้โห โอ้โอ้โอ้
อันนี้ยี่ห้ออะไรครับพันธุ์อะไรครับ
นี่วะกอดที
สกอตตี้สกอตตี้ตัวนี้เท่าไหร่ที่ซื้อให้พี่นิวเลยตัวนี้เท่าไหร่
อ่ะ อุ้ยพี่ฝนดูดิ
เท่าไหร่นะ แบบซื้อได้เลย
ประเด็นคือผมมาเลี้ยงได้แต่ว่าที่บ้านคือเขาแพ้ขนไง
มันมีแมวแบบหนึ่งอะที่มันไม่มีขนเลยนะ
สฟิงไงสฟิง
ที่บ้านอยู่ใครบ้างที่บ้านอยู่กี่คน
อยู่มี4คนครับมีน้องสาวแล้วก็พ่อคุณแม่แต่จริงๆน้องสาวก็ชอบมากแต่ว่าคุณพ่อไม่เขาแพ้ขนอะไรเงี้ยก็เลยไม่ได้
มันก็เป็นปัญหาจริงๆอะ
อายุเยอะแล้วพี่ฝนก็จะแบบเป็นห่วงเขาเป็นพิเศษนิดนึงน้องคนนี้ชื่ออะไรครับพี่
สเตลล่าก็คือคนชื่อเดียวกับเธอสเตลล่า
โหน่ารักมาก
ทำไมเลือกแมวที่ดูแบบเชื่องเชื่องหรือว่าดูน้องแบบว่านุ่มนิ่มอ่ะเพราะอะไรครับ
คือผมอะชอบอะไรที่มันแบบว่าเหมือนเขาจะไม่สนใจเราต้องเข้าหาอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้หมายถึงสัตว์หรือว่าหมายถึง
มันถึงสัตว์ด้วยเพราะว่าจะมีสัตว์แบบหรือแมวที่เข้ามาแบบหรือหมาที่มันเข้ามาแบบว่า
เข้าหาเรา
ต้องการเรามากๆอะไรอย่างเงี้ยก็จะรู้สึกแบบไม่อินเฉย
งั้นจริงๆแล้วบุคลิกตัวเองเป็นคนยังไง
ๆผมว่าผมเหมือนแมวเลยมันก็จะมีแบบจังหวะที่มันแบบอยากเล่นแล้วก็มีจังหวะ introvert อะไรเงี้ยอยากอยู่คนเดียวแล้วแต่อารมณ์
เป็น introvert หรือว่าเป็น extrovert
จริงๆผมเป็น introvert มากแทบไม่ออกจากบ้านเลยแต่ว่าทำงานมันก็ต้อง extrovert ขึ้น
เห็นจากงานไม่น่า introvert นะ
มันเป็นเหมือนกับว่าเขามาก็ต้องเล่นอะไรอย่างเงี้ย
nature ปกติอยู่บ้านก็
ไม่อ่อมเป็นคนอ่อม
จริงเหรอดูไม่ออกเลยว่าออมอ่ะ
ใช่เป็นคนอ่อมพี่ผล
ออมยังไงออมยังไง
ก็อ่อมแบบผมก็ไม่ได้คุยกับใครผมก็อยู่ไปแล้วก็เล่นไปเรื่อยๆอะไร
แต่มีเพื่อน
แต่มีเป็นคนมีเพื่อน <laughs> มีเพื่อนอยู่ถ้าช่วง
เนาะ
extrovert มากๆก็ช่วงตั้งแต่18จนถึงแบบ20ต้นๆ21 22อะไรอย่างเงี้ย
ก็คือ extrovert มากคือจบม.6 แล้วก็เข้าเรียนมหาลัยเรียนที่ไหนครับ
จบม .6 มหาลัย มศวภาพยนตร์ครับเรียนออกแบบ
อ๋อเรียนภาพยนตร์อยู่แล้วมันก็มาอยู่แล้วเพราะว่าพี่จูดี้เคยอ่านประวัติเจอน้องนิวเนี่ยเป็นผู้ช่วย
ใช่
casting ภาพยนตร์วิมานหนาม
หมอ กูยอมแล้วกูยอมมึงแล้วหมอ
เรียนฟิล์มแล้วก็เขาก็เรียกไป cast ตอนนาดาวอะไรเงี้ยแล้วก็รู้จักกับพี่ออมเป็นพี่ casting แล้วเขาก็แบบถามว่าอยากไปฝึกวิชา
รู้ว่าเขาเลือกคนไม่มีใครมาหากูเลยอ่ะ
โอ้โอ้โอ้
โอ้
มันเป็นไปได้ยังไงอ่ะโอ้โห ออนนะอ่ะต่อ
อ่ะต่อ
คือเขาก็ถามผมว่าอยากไปฝึกวิชา casting ไหมเป็นแบบ
อืม
acting ด้วยอะไรเงี้ยเพราะว่าเป็นนักแสดงผมก็ไปอะไรเงี้ยแล้วก็ได้ทำอยู่ประมาณ3เรื่องพี่วิมานหนาม
วิมานหนาม
มี delete แล้วก็14ครั้งครับใช่
แล้วทำไมเราไม่เล่นเอง
ผมก็ไป cast แต่เขาไม่ผ่านเขาไม่ให้ผมเล่น
ไอ้เรื่อง cast ไม่ผ่านเนี่ยมันเป็นจังหวะจริงๆนะพี่จูดี้ก็อ่านมาอีกว่าน้องก็เคยเล่นI Told Sunset About You
ใช่ครับ part 2เป็นของพี่กินพี่พีอะไรเงี้ย
แล้วเราเคยคิดป่ะว่าเราจะเป็นดาราหรือว่าไม่คิด
ไม่เลยพี่เด็กๆแบบไม่ชอบแบบอยู่ในแสงอะไรเงี้ยมันใช้ชีวิตยากอะสมัยตอนเด็กๆมันไม่เหมือนสมัยยุคเนี้ยยุคนี้มันเป็นแบบตัวเองได้แบบเยอะเต็มที่เป็นแบบนี้ลูก แต่ว่าสมัยก่อนมันก็จะแบบว่าต้องระวังตัวอะไรเงี้ย
ตอน teaser หนังไอซีรีส์ที่จะออกมาอย่างเงี้ยไปคุยพี่ฝนนอกรอบแล้วบอกว่าน้องแบบมีอะไรบางอย่างเป็นคนแบบมีอะไรบางอย่างมีเคมีบางอย่างที่ต้องแบบปังมากๆเลยนะ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเราไปคุยต่อไหม
ได้ฮะ
ไปคุยต่อในคาเฟ่ดีกว่าแอร์เย็นๆไป Let's go to the beach
ขอลุกได้ไหมลูกขอไปข้างในได้ไหมอ่ะโอเค โอเค
จริงๆสัตว์เขารู้นะว่าใครนิสัยดีนี่ใครนิสัยไม่ดีอะเนาะเขาก็เลือกหาคนนิสัยดี
อุ้ยดูดิดูดิโอ้โหโอเคโอเคโอเคโอ้โหโอเคลูกโอเคอ่ะ
อุ้ยจับมงจับมือ
โอเค โอเค
เมียวงาม
โคตรน่ารักเลยอ่ะ
น่ารักมากเลยอ่ะ
ตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ในแอร์เย็นๆ แล้วก็ได้มีกิจกรรมทำแบบแบ๊วๆสายคาเฟ่
อือฮึ
handmade limited edition ชิ้นเดียวในโลก
ชิ้นเดียวในโลก
เสร็จแล้วไปไหนไปใช้เองเหรอสลับกันคู่รัก
แจกแฟนๆดีกว่า
เฮ้ย ใครจะอยากได้ของกูอ่ะทุกคนก็อยากได้ของนิวหมดดิ ก่อนอื่นอันนี้เป็นคำถามที่อยากรู้มากเลย เป็นยังไงบ้าง ซีรีส์เปิดตัวมาปุ๊บแล้วแบบปังเปี้ยงเลยอะไรอย่างเงี้ย
คือจริงๆชีวิตเปลี่ยนไหมมันไม่ได้เปลี่ยนขนาดนั้นนะพี่ผมก็ทำงานอะไรเงี้ยไม่ค่อยได้ออกไปข้างนอกก็จะมีแบบเวลาไปกินข้าวอะไรเงี้ยป้าๆแม่ๆเขาก็จะเริ่มรู้จักเขาจะแบบว่าอุ้ยตัวจริงอ่ะตัวใหญ่นะลูกทำไมดูในนั้นตัวเล็กจังเลยอะไรอย่างเงี้ย
มันปังอ่ะทำอะไรก็ปังหมดเลยอ่ะทำอะไรก็เป็นไวรัลหมดเลยอ่ะที่คนแชร์กันเยอะๆพารินไม่ชอบกินส้มพารินชอบกินกล้วย
ใช่ชอบกินกล้วย
กินอะไรไพลิน
พารินชอบกินสับปะรดนะฮะแล้วก็ชอบกินกล้วยด้วยค่ะเพราะว่าตอนที่อยู่เมืองนอกอ่ะเขามีแต่กล้วยชนิดเดียว
สรุปว่า
เงาะค่ะชอบเงาะมากค่ะ
มีใครบอกไหมลูกว่ากระเทยจริงๆเขาไม่พูดแบบนี้กันนะ
ตอนแรกผมก็งงนะตอนผมอ่านบทแล้วผมก็งงว่าเฮ้ยผมจะเล่นยังไงวะก็มีคนแบบเหมือนเขา retweet มาว่าแบบว่าปกติเขาไม่พูดกันอย่างนี้นะลูกหนูอะไรเงี้ยผมก็บอกว่าผมไม่รู้แต่ว่าเขาให้ผมพูดผมก็พูดมีอะไรนะตัวแม่ตัวมามตัวนำเทนตัวสุตินารี
มันมีนี้เว้ยฉากแบบพูดได้ป่ะ
ฉากไหน
ตำแตงอะไร
อ๋อตำแตง
เป็นไงบ้างตอนถ่ายทำเป็นยังไง
คือทั้งห้องเนี่ยเขาจะมีแค่แบบ2คนคือพี่ตั้งกับพี่บอสเป็นแบบ sensitive scene เป็นเพียงแบบไม่กี่ซีนที่แบบ take เดียวผ่านอะไรเงี้ย
พยายามไม่ถ่ายซ้ำเยอะ
ใช่เอา real สุดอะไรเงี้ย
แล้วฉากไหนที่ยากสุดอ่ะ
ผมยากทุกฉากเลยพี่ความยากมันคือพอเราไปถ่ายสยามใช่ไหมมันก็จะเป็นคนแบบมาดูเราควบคุมแบบฝูงชนไม่ได้อะไรเงี้ยเวลาแบบเขามองเข้ามาในกล้องหรือมองเราหนึ่งทีเงี้ยก็คือต้อง cut แล้วก็ถ่ายใหม่
สรุปโปรโมทคู่ใคร
โปรโมทคู่ใครเหรอ ผมจำไม่ได้ว่ะนานแล้วพี่จูดี้
เชื่อนะเนี่ย เชื่อป่ะจบมันต้องเซอร์ไพรส์อะถ้าเราดู character ตัวละครอย่างเงี้ย
ตัวบ้าบิ่นเองอะตอนท้ายน่าจะมีอะไรสักอย่างหนึ่งเข้าใจปะ
ว่านางเลี้ยง character ตัวเองมาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เดานะ
พี่เชียนอ่ะพี่เชียนจะได้กับใครอ่ะ
ไอ้กูมั้งไอ้กูมั้ง แต่ทำไมถึงบอกว่าไม่อยากเป็นดาราตอนแรก
คือมันไม่เชิงอยากเป็นไม่อยากเป็นพี่หมายถึงว่าผมมาเรียนชายล้วนมาแล้วพอเราแบบว่าอยู่หน้ากล้องเพื่อนก็จะแบบว่าว้ายดาราดาราอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนก็จะแซวแล้วก็รู้สึกว่าเขินก็พอเหมือนได้มาลองทำอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเฮ้ยชอบการแสดงก็เลยแบบมาทางนี้เลยเต็มตัว
แล้วตัว N อยู่ไหนเนี่ย
นี่ตัว N อยู่นี่เอามาแล้ว
NJ Together New Judy
อันนี้นี่ตัว N ตัว N
NJ Together
วันนี้เราอยู่ในกันก็มาดิสัตว์ก็อยากจะถามเรื่องเกี่ยวกับสัตว์บ้างว่ากลัวอะไรมากที่สุดในชีวิต
ก็จะเป็นแบบพวกแบบแมงมุมที่มันโยเยียมดที่มันโยเยียคือถ้ามาตัวเดียวพอสู้ไหวแต่ถ้ามันมา
มันจะไปสู้กับแมงมุมไปนั้นเหรอ
แต่พอมันมาแบบเป็นเยอะๆมันแปลกๆมัน
เคยเจอเรื่องไม่ดีหรือเปล่าหรือเคยเจอใกล้ๆแล้วตกใจอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
เคยก็จะเป็นแบบฝูงมดอะไรอย่างเงี้ยพี่ไปเรียนรด.แล้วเขาสั่งให้หมอบก็เลยกระโดดปุ๊บแล้วก็ไปโดนรังมดมันก็แบบ
มดแล้วเข้ามา
แล้วเคยมีเรื่องอะไรที่แบบก็มาดิสัตว์กับแบบคนก็มาดิสัตว์
โอ้โหเด็กๆอะมี <laughs> อยู่ชายล้วนอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆมันก็จะแบบว่ามัน
มันเป็นไงเคยยกพวกตี
เอาถ้า
ก็มีบ้างอะไรเงี้ยเด็กๆมีแต่ผมไม่เคยได้ทำใครเลยนะผมโดนตลอดเลยไม่รู้ทำไมสมัยเด็กๆอะทำมันทำไม่ทำไม่เยอะหรอกอย่างมากมันก็ดึงกัน
ดึงกันดูทรงดึง
ดูทรงแบบเอ้ยกล้าเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ต้องยืนอยู่อย่างนั้นอะยืนล้อมก็อยู่อย่างนั้นอะ
เราอยู่แก๊งแหละชื่อแก๊งอะ
ชื่อแก๊งไม่มี
ไอติม
ไอติมเลยเหรอ
เหมือนเย็น
มันจะมีตัวเปิด
เออ
ตัวกลางแล้วก็ตัวเจ็บ
ตัวโดน
ตัวโดน
ตัวโดนผมเป็นตัวโดนคือเรื่องของใครไม่รู้แต่โดนลงที่ผม
ตลอด
ตลอดก็โดนฟาดโดนตีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไปห้ามนะไม่เกี่ยวอะไรกับผมเลยก็จะไปแบบว่าอ่ะฝั่งนี้น้องพี่ไม่เกี่ยวแต่ว่าอ่ะกลับบ้านแยกกันแยกกันเป็นคนเคลียร์เป็นคนแบบ
รู้ป่าวว่าภาษาบ้านพี่เรียกอะไรภาษาพิโลกอะหน้าเรียกตีน
เรื่องอะไร
หน้าอย่างเงี้ยหน้าเรียกตีนอยู่ไหนก็โดนไม่ทำอะไรเลยก็โดนตอนเด็กๆป๊อปไหม
นะ ในสวนกุหลาบไม่ค่อยป๊อปพี่เพราะว่าตอนนั้นหัวเกรียนมันไม่ได้มันเป็นทรงนี้ไงมันก็จะเป็นหัวลูกชิ้นอะแล้วก็หน้าอ้วนๆคนเรามันก็ต้องมียุคมืดนะพี่ฝน
อสม ไม่มีทางอะไม่มีทางจะเป็นยุคมืดอะไม่มีอะหน้าอย่างเงี้ย
เดี๋ยวผมเปิดรูปให้ดูพี่จูดี้
เอามาเลยมาดูเลยไม่ถ้ากูก็จีบหน้าอย่างเงี้ยมีมันไม่มืดขนาดนั้นตลก มีคนเรียกโฟร์มดไหมมีคนเรียกโฟร์มดหรือเรียกนิวส่วนใหญ่อะ
ช่วงนั้นจะมีคนเรียกโฟร์มดก็จะทักมาแซวผมเต็มเลยว่าแบบชื่อโฟร์มดอะไรเงี้ย
ใช่ปะ แล้วพี่เจอพี่ก็อยากเรียกโฟร์มดมากกว่ามันน่ารักเนาะใครจะเชื่อว่าเอามาตั้งชื่อแบบว่าชื่อติดไปเลยโฟร์มดตอนนี้ก็เป็นโฟร์มดกันทั่วบ้านทั่วเมืองแล้วแต่อยากถามว่าจริงๆแล้วทันยุคโฟร์มดจริงหรือเปล่า
ทันตอนเด็กๆผมก็เต้นงานโรงเรียนก็เต้นเพลงเด็กมีปัญหา
นั่นใครบ้างในกามิ
ในกามิเหรอ โฟร์มดใช่ไหม
โฟร์มด
มีใครวะกามิ
พาลา
พาราดอกพาราดอก
พาอะไรอ่ะ
พายุ
พายุอะไรฝน
อยู่ในกามิกาเซ่ปากดีแล้วล่ะ
ขี้เหงา
ปากดีขี้เหงาแต่ใจ
เอาแต่ใจงั้นทายเพลงดีกว่า
โอเค
ว่ารู้จริงเปล่า
ได้
ผิดก็ต้องที่เพ้อใจ ไปรักเธอผิดก็ต้องที่รักเธอฉันรักเธอก็เสีย
ขอน้ำมะนาวให้พี่ผมหน่อย
ไม่ใช่อิจฉาแต่ว่ามันรักเธอของศิลปินคนไหน
มี3 คน
เฟย์บางแก้วเหรอ
เอ้ย
ตกหลุมรักคงไม่ไหวเธอใช่ไหมคนบอกฉันใครของใคร
เห็นไว้ใจก็ใช่ไหมเป็นคนผลักฉันแต่มาทำหน้าอย่างนั้นใครอ่ะ ใครวะพี่ไม่
เป็นเครื่องจักสาน
เป็นเครื่องจักสานด้วย
ฝนฟังนะ
ยิงไปยิงงง
มึงไม่ได้ใบ้ให้มันง่ายนะใครจะเป็นรุ่นเก่ากระตะกร้าหวายอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อพี่หวาย
แล้วก่อนนะเข้าวงการเนี้ยสนิทกับใครในวงการมีไหม
ก็จะเป็นบ้านนาดาวเพราะว่าผมเคยอยู่นาดาวนี่ก็จะเป็นแบบพี่โอพี่อ๊อฟแท็บอะไรอย่างเงี้ย
พี่เจสนิทไหมเห็นว่าเรียนรุ่นเดียวกัน
พี่เจไม่ให้โดนพูดสงคราม
ถ้าตอนก่อนอันเนี้ยไม่แต่ตอนนี้สนิทสุดๆ
พี่เจนิสัยเป็นไงอยากรู้ว่าเขาดูเรียบร้อยเขาดูเรียบร้อยอ่ะ
จริง
คือพีเจเนี่ยคือเขาก็ต่อหน้าคนอื่นเขาจะแบบว่าพี่ครับสวัสดีครับอะไรอย่างเงี้ยสวัสดีครับสวัสดีครับไม่กล้าสบตานุ่มนิ่มแต่อยู่กับผมไม่เลยก็ล่าสุดด่าผมว่าไอ้รูปนั้นอะหน้าผมเหมือนหัวแม่โป้งตีน ผมก็สู้เขาไม่ได้อยู่แล้วผมก็ต้องยอมไปเลออนก็จะเป็นคนที่หาศัพท์ใหม่ตลอดเวลาอุ้ยนอยอะโซภูเก็ตระเบิดมันจะมาทุกวัน
ภูเก็ตระเบิด
ภูเก็ตระเบิดเดินมานี่คำใหม่ภูเก็ตระเบิดเอาไปใช้เลิศ
แปลว่าอะไรอ่ะ
ก็แปลว่าแบบเลิศอะไรเงี้ยเขาจะมีอะไรของเขาเนี่ยแบบ เยอะมากในแต่ละวันก็ต้องคอยๆตาม
พี่ไปเขา get พวกเราก็สามคนอะ
เขาไม่ทันเพราะว่าเขาเนี่ยเป็นหัวสุดของ Gen Z เลยก็อย่างเช่นเลออนอะไรเงี้ยมาแล้วก็จะแบบว่ามึงมันแปลว่าอะไรนะภูเก็ตระเบิดอะไรอย่างเงี้ยพี่ไปก็จะทำหน้างงโซฮอปเหยินฮอปแปลว่าแบบเหมือนเวลาเราดูอะไรแล้วมันแบบ เหมือนแบบเขินอะไรเงี้ยพอเหยินก็จะแบบออกมาแล้ว
ศัพท์ใหม่ตามไม่ทันนะมึงฝน
กลับไป
gen หล่อน baby boomer ไม่ทันหรอก
กูยังใช้กราฟอยู่เลย เอาไปพูดกับแม่เธอหรือน้องสาวเธอ
แต่มันติดนะทุกวันนี้ก็จะแบบว่าภูเก็ตระเบิดอันนี้โซะอันนี้แบบฮอป
อุดโซกับพ่อ
โซะ
อายุเท่าไหร่
60 กว่าแล้ว 62
60 กว่าพ่อนี่มันโซะมากเลยแม่ทำกับข้าววันนี้ภูเก็ตระเบิดมาก
เวลาถ่ายรูปเราดู gen ได้เลยนะถ่ายรูป1 2 3ใน อันนี้ Gen Z แต่ถ้าเป็นแบบ Gen Y Gen X ก็จะอยู่อย่างนี้ แต่ถ้าทำอย่างเงี้ยรู้เลยนะ
อันนี้คือเจนละ
Baby boomer
<laughs>
เพลงอ่ะที่ปล่อยมาล่าสุดเลย
ฮะเลิกกักแล้วรักก่อน
เลิกกักแล้วรักก่อนนะเต
เออ
ง
บอกว่าไม่ชอบแสดง
เออ
แล้วเสือกมาร้องเพลง
ชอบเพลงเหรอ
ไม่ได้คือผมอะชอบแสดงชอบเป็นนักแสดงแต่ว่าไม่เคยได้จับไมค์จับอย่างมากก็แหกปากคาราโอเกะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
ชอบแสดง แล้วมีคนชมไหมตอนแหกคาราโอเกะตอนนั้นอะ
ไม่มีอะ
แล้วทำไมถึงกล้ามาร้องเพลง
ตอนแรกก็ไม่กล้าแต่ว่าเขาให้ร้องพี่เอฟูพี่ก๊อฟกามิกาเซ่แต่งให้
แล้วเพลงชอบเพลงไหม
ชอบผมชอบเพลงนะแล้วก็แบบชอบแรปอะไรอย่างเงี้ยแล้วเพลงนี้เป็นแรป
แล้วศิลปินแรปที่ชอบคือใคร
ถ้าในประเทศไทยก็เป็นพี่โยบอย
โยบายทีเจถ้าเป็นเมืองนอกอะ
โยบอยทีเจ เอ็มเอ็ม
Eminem
จริงๆโพสต์มาโลนอะไรอย่างเงี้ยเป็นแบบ
จะมิวสิกจะโบมเป็น
มึงชอบบุญดำบ๊อบประโทนไม่ใช่
กูจะชอบแรปเปอร์ฝรั่งไม่ได้เลยกูก็จะอินกับเขาถ้าเขาชอบใครกูจะชอบคนนั้นไง
อ๋อ เคยไปดูดวงป่ะ
เออ
โอ้พูดถึงดวงของเมาส์เลยบริษัทลุกกี้เนี่ยคือดูดวงทุก3 เดือนอะผมพูดเลยพี่บอสนี่คือแบบพี่บอสนี่คือดูดวงเก่งมากเวลาเราเล่นหนังเขา
จริงเหรอ
cast อย่างงี้ใช่ไหมเขาก็หาคนที่ตรง character แล้วพี่บอสต้องเอาดวงไปดูด้วยว่าเหมาะกับเรื่องนี้ไหมถูกไหม
ผูกดวงด้วยว่าเหมาะกับซีรีส์
ใช่เด็กคนนี้เป็นยังไงคนนี้เป็นยังไงพอทำงานด้วยกันมีปัญหาไหมอะไรอย่างเงี้ย
เขาดูนิวว่าไง
คือเขาก็ดูแบบว่าอ่ะโอเคได้แต่ว่ามันก็จะมีปัญหาเล็กๆน้อยๆแต่ว่าสุดท้ายแล้วประสบความสำเร็จ
หรอ
ทุกคนนะทั้ง4คนเลยเขาถึงเลือกมาไงพี่
แล้วตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้างอะหลังจากซีรีส์ on แล้วก็นั่งดูความสำเร็จของตัวเองติดเทรนด์ทวิตเตอร์มีมต่างๆปล่อยออกมาซีรีส์ก็ใกล้จบแล้วเพราะเนี่ยสี่แล้วแป๊บเดียวก็จบแล้ว7 ตอนเองแล้วตอนนี้ทำอะไรต่อ
เริ่มหยิ่งยังเริ่มหยิ่งยัง
ตอนนี้ก็เรียกชื่อก็คอก็อยู่อย่างนี้ละ คอเริ่มตึง
แล้วมีแผนมีโปรเจกต์อะไรต่อที่แบบ
เนี่ยแล้วพี่ไม่แก้ให้ผมเลยอ่ะ
เอาใหม่แล้ว ไม่ไปเล่นมุกเดิมแล้ว
อ๋อไม่เล่นมุกเดิมแล้ว
เป็นไงบ้างตอนนี้ผลงานที่แบบกำลังจะมีกำลังจะทำ
เท่าที่บอกได้ก็จะเป็นเดี๋ยวมีไปคอนเสิร์ตพี่ขึ้นคอนเสิร์ตก็ชปอปเจลบอยทั้ง4คนอะไรเงี้ยที่เหลือก็กำลังคุยกันอยู่
สี่คนใครเต้นเก่งสุด
เลออนเพราะว่าเลออนเป็น T-pop ด้วยเป็นไอดอล
แต่ยายไปเต้นเก่งมากอ่ะ
เขาเป็นกามิเก่าไงเขาเป็นกามิเก่า
อยู่กับพี่มาก่อนน้องไปอ่ะวิเชียรมาศอ่ะ
อยู่กับมิมาก่อนใช่
โอ้ยอาหารเยอะมากเรามากินอาหาร่ก่อน
ใช
Big Dog Cafe ก็จัดให้นะคะชอบเมนูอะไรอ่ะ
ส้มตำปูปลา
ฝนไข่น้ำปลาอร่อยที่สุดในประเทศไทย
เหรอ
ภูเก็ตแล้ว
ภูเก็ตระเบิด ผมชอบอาหารอีสานส้มตำปูปลาร้าเนื้อย่างอะไรเงี้ยซอยจุอะไรเงี้ยแล้วก็ทุกอย่างที่เป็นบุฟเฟ่
แล้วดูหุ่นดิตัวแค่นี้
ไม่แต่ว่าผมลดไปนะพี่ตอนเล่นอะไรเงี้ยเพราะว่าตอนแรก70แล้วก็ลงมา60อะไรเงี้ย
ตอนนี้หนัก 60 เหรอ
ทำไมลงไป10 โลอ่ะ
เพราะว่ามันไม่เด็กไงพี่ฝนมันต้องเป็นเด็กแบบ17อะไรเงี้ยก็ต้องแบบเอาลงมาแบบสุดๆไปเลยไม่งั้นคนไม่เชื่อ
แล้วพี่ไปลดป่ะ
ก็ไม่เห็นมันลดนะพี่ไปอะก็เห็นมันกินฉ่ำไอพีเจนี่ยิ่งหนักเลยพีเจอะพี่ไปเนี่ยเครียดแล้วกินเครียดก็จะแบบกินกินกินแต่ผมเป็นคนเครียดแล้วกินไม่ลงก็จะแบบลดง่ายอะไรเงี้ย
ต้องนี่วะ
นี่ฮะ
ครั้งแรกเลยอะ
แลกกันขอบคุณครับ
ครั้งแรกเลยอะกินแบบเรียบร้อยเลยนะ
มันต้องอย่างงี้อยู่นี่
ก็คือกระเทย กระเทยจริง
กระเทยเลี้ยงมา
โอเคแหละวันนี้ก็ happy มาได้ดูกระเป๋าที่ทำมาเอามาโชว์หน่อยแจกใช่ไหม
แจกฮะแจก
เราแจกให้กับแฟนรายการดีกว่าให้ตั้งคำถามใครตอบถูกในคอมเมนต์ของนิวนะน้องแมวตัวที่น้องนิวชอบที่อายุ6
อ่ะฮะ
เดือนนั้นน่ะ
อ่ะฮะ
มีชื่อว่าอะไรใครตอบถูกรับกระเป๋าที่น้องนิวทำไปเลยนะคะเดี๋ยวส่งให้นะคะส่วนของจูดี้ใครไม่อยากได้ ใครอยากได้ก็ตอบเหมือนกันว่าแรปเปอร์ที่พี่จูดี้ชื่นชอบชื่ออะไรระหว่าง บัวขาวดาวบันดอน Eminem ช่วงนี้ก็ happy เนาะเรากินกันต่อแต่วันนี้ต้องขอบคุณก่อนนะสถานที่ของเรานะครับ
ได้ครับ
Big Dog Cafe หมาใหญ่ใจดีนะขอบคุณมากนะครับขอบคุณน้องนิวเชียร์พักและหรือโฟมดนะครับ
ครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับพี่จูดี้
วันนี้ happy มากฝากผลงานหน่อย
ฝากด้วยนะครับเจลบอยสถานะกักใจนะครับก็สามารถดูสดนะครับได้ทางช่องวัน31นะครับแล้วก็ดูเวอร์ชัน uncut ได้ทาง iQIYI ครับผมฝากเจลบอยทั้ง4คนด้วยครับขอบคุณครับ
วันนี้ขอบคุณน้องนิวมากนะครับ
ขอบคุณครับพี่จูดี้
สนุกมากน่ารักมากแล้วก็เขินมากด้วยนะครับเดี๋ยวไปพบกันใหม่ว่า EP หน้าจะเป็นใครนะครับกับรายการก็มาดิสัตว์เมื่อกากแล้วรัก
เปิดตัวกัน
อีจูดี้เหมือนปอบ
ถึงไม่อยากเต้นไง